The Richest Man in Babylon เศรษฐีชี้ทางรวย บทที่ เก้า แผ่นจารึกดินเหนียวจากบาบิโลน ศาสตราจารย์แฟรงคลิน คาเวล ผู้ดูแลคณะสำรวจค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ของอังกฤษ ฮิลลาเมโสโปเตเมีย เรียนท่านศาสตราจารย์ที่นับถือ แผ่นจารึกดินเหนียวห้าแผ่นที่ได้จากการขุดเจาะซากปรักหักพังของบาบิโลน ของคุณครั้งล่าสุดมาถึงมือผมแล้ว ในเรือลำเดียวกับจดหมายของคุณ ผมรู้สึกทึ่งไม่หาย และใช้เวลาหลายชั่วโมงแปลจารึกเหล่านั้น ผมควรตอบจดหมายคุณในทันที แต่ก็รีรออยู่จนกระทั่งแปลคำจารึกเสร็จ และได้แนบมากับจดหมายฉบับนี้ แผ่นจารึกมาถึงมือผมโดยไม่บุบสลาย ต้องขอขอบคุณการดูแลรักษาอย่างระมัดระวัง และการบรรจุหีบห่ออย่างดีเลิศของคุณ คุณจะต้องทึ่งเช่นเดียวกับที่เราทึ่งมาแล้วในห้องทดลอง กับเรื่องราวที่พวกเขาถ่ายทอดไว้ เราคาดว่าคงเป็นการพูดถึงเรื่องความรักและการผจญภัย ในอดีตอันไกลโพ้นและเลือนลาง คล้ายกับเรื่องอาหรับราตรี อะไรทำนองนั้น แต่กลายเป็นว่ามันกลับเผยให้เห็นปัญหาของคนที่ชื่อดาบาซี ซึ่งต้องการชำระหนี้สินของเขาให้หมดสิ้น มันทำให้เราตระหนักได้ว่าสภาพของโลกใบเก่านี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักอย่างที่เราคาดไว้ในรอบ ห้าพัน ปี มันแปลกมากที่คำจารึกโบราณค่อนข้างจะแขวะผมอยู่เหมือนกัน ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยอย่างผมคิดว่าตัวเองเป็นนักคิดและรอบรู้วิชาการหลากสาขา แต่เจ้าแผ่นจารึกที่ขุดขึ้นมาจากใต้ซากปรักหักพัง เต็มไปด้วยฝุ่นของบาบิโลน กลับเสนอวิธีจ่ายหนี้แบบที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน และในขณะเดียวกันก็ทำให้มีเสียงทองคำดังกุ้งกิ้งในกระเป๋าผมด้วย ผมว่ามันเป็นความคิดที่ดี และน่าสนใจที่จะพิสูจน์ว่ามันใช้ได้ผลในปัจจุบันนี้ เหมือนที่เคยใช้ได้ดีในยุคบาบิโลนโบราณหรือเปล่า ผมกับภรรยากำลังวางแผนกันว่าจะลองเอาวิธีการของเขามาใช้กับชีวิตของเราดู ซึ่งอาจจะช่วยพัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้นอีกเยอะ ขอให้คุณโชคดีในงานอันมีคุณค่าของคุณ ผมเฝ้ารอโอกาสที่จะได้ช่วยงานคุณอีกครั้งครับ ขอแสดงความนับถือ อันเฟรด เอช ชูบิวรี คณะโบราณคดี แผ่นจารึกหมายเลขหนึ่ง เวลานี้เมื่อพระจันทร์เต็มดวง ข้าดาบาซี ซึ่งเพิ่งเดินทางกลับจากการเป็นทาสในซีเรีย พร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะจ่ายหนี้ให้หมด เพื่อจะได้เป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนในนครบาบิโลน บ้านเกิดเมืองนอนของข้า ข้าขอจารึกบนแผ่นดินเหนียวเพื่อบันทึกอย่างถาวร เกี่ยวกับเรื่องราวของข้าที่เป็นแนวทาง และช่วยให้ข้าบรรลุความปรารถนาสูงสุดได้ ภายใต้คำแนะนำอันชาญฉลาดของมาทอน นายทุนปล่อยกู้ซึ่งเป็นสหายที่แสนดีของข้า ทำให้ข้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะปฏิบัติตามแผนการที่เขาบอกว่าจะช่วยให้ผู้มีเกียรติทุกคนหลุดพ้นจากหนี้สินไปสู่ความมีฐานะและความนับถือตัวเอง แผนการนี้รวมไปถึงจุดประสงค์สามประการที่เป็นความหวังและความปรารถนาของข้า ประการแรก แผนการนี้จะช่วยให้ข้ามีความมั่งคั่งในอนาคต ดังนั้นหนึ่งในสิบของรายได้ทั้งหมดของข้าจะต้องเก็บไว้สำหรับตัวข้าเอง เพราะมาทอนกล่าวไว้อย่างฉลาดว่า คนที่เก็บทั้งทองคำและเงินที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้ไว้ในถุงเงินของตัวเอง จะเป็นคนที่ปฏิบัติดีต่อครอบครัวและจงรักภักดีต่อองค์กษัตริย์ คนที่มีทองแดงแค่สองสามเหรียญในถุงเงินของเขา จะเป็นคนที่ละเลยต่อครอบครัวและองค์กษัตริย์ แต่คนที่ไม่มีอะไรในถุงเงินเลย จะเป็นคนโหดร้ายต่อครอบครัวและไม่จงรักภักดีต่อองค์กษัตริย์ เพราะหัวใจเขาขมขื่น ดังนั้นคนที่ปรารถนาจะประสบความสำเร็จ ต้องมีเหรียญเงินเหรียญทองดังกุ้งกิ้งในถุงเงินของเขา ต้องมีความรักในหัวใจต่อครอบครัว และมีความจงรักภักดีต่อองค์กษัตริย์ ประการที่สอง แผนการนี้จะช่วยให้ข้าสามารถเลี้ยงดูและจัดหาเสื้อผ้าอาภรณ์ให้ภรรยาที่แสนดี ซึ่งกลับจากบ้านของบิดานางมาอยู่กับข้าด้วยความจงรักภักดี มาทอนกล่าวไว้ว่าการเลี้ยงดูภรรยาผู้ซื่อสัตย์อย่างดี จะทำให้คนเรามีความนับถือตัวเอง ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นในจุดประสงค์ของเรา ด้วยเหตุนี้เจ็ดในสิบของรายได้ทั้งหมดที่ข้าหามาได้ ข้าจะใช้ไปในการหาที่อยู่อาศัย เสื้อผ้า อาหาร กับค่าใช้จ่ายพิเศษอีกเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ชีวิตเราไร้ความสุขเสียทีเดียว ทว่าเขาเน้นว่าจงระมัดระวังให้ดี อย่าใช้จ่ายเกินกว่าเจ็ดในสิบของทั้งหมดที่หามาได้ เพื่อจุดประสงค์อันมีค่าเหล่านี้ นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จของแผนการนี้ ข้าต้องกินอยู่ด้วยเงินส่วนนี้ห้ามใช้มากกว่านี้ หรือซื้อในสิ่งที่ข้าไม่อาจซื้อได้ด้วยเงินส่วนนี้ แผ่นจารึกหมายเลขสอง ประการที่สาม แผนการนี้ช่วยให้ข้าจ่ายหนี้ด้วยเงินจากรายได้ของข้า ด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง สองในสิบของรายได้ทั้งหมดของข้า ข้าจะแบ่งออกอย่างยุติธรรมให้บรรดาเจ้าหนี้ที่ไว้ใจให้ข้ายืมเงิน ดังนั้นเพียงไม่นานข้าก็จะชำระหนี้สินทั้งหมดคืนเจ้าหนี้ได้ ข้าได้จารึกชื่อเจ้าหนี้ทุกรายกับจำนวนเงินที่ข้าเป็นหนี้อยู่ ฟาลูช่างทอผ้าเงินสองแท่ง เหรียญทองห้าเหรียญ ซินจาช่างทำเบาะเงินหนึ่งแท่ง อามาสหายข้าเงินสามแท่งเหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญ ซันคาสหายข้าเงินสี่แท่งเหรียญทองแดงเจ็ดเหรียญ อัสคามีสหายข้าเงินหนึ่งแท่งเหรียญทองแดงสามเหรียญ ฮารินซีช่างทำอัญมณีเงินหกแท่งเหรียญทองแดงสองเหรียญ ไดอาบีเกอร์สหาย สหายของบิดาข้า เงินสี่แท่งเหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญ อันคาฮัต เจ้าของบ้านเช่าเงินสิบสี่แท่ง มาทอนนายทุนปล่อยกู้เงินเก้าแท่ง บิเลจิก ชาวนา เงินหนึ่งแท่งเหรียญทองแดงเจ็ดเหรียญ นับจากนี้ไปไม่ประติดประต่อจึงไม่อาจแปลได้ แผ่นจารึกหมายเลขสาม ข้าเป็นหนี้รวมทั้งสิ้นเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบเก้าแท่งกับทองแดงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเหรียญ เนื่องจากข้าเป็นหนี้มากและมองไม่เห็นหนทางจะคืนหนี้ ข้าจึงปล่อยให้ภรรยากลับไปหาบิดาของนาง และตัวข้าเองก็ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนไปแสวงหาความมั่งคั่งแบบง่ายๆที่อื่น เพียงเพื่อจะพบกับความหายนะและถูกขายเป็นทาสผู้ต่ำต้อย เวลานี้มาทอนได้แสดงให้ข้าเห็นหนทางจ่ายหนี้ด้วยเงินจำนวนเล็กน้อยจากรายได้ทั้งหมดของข้า มันทำให้ข้าตระหนักได้ว่าตัวเองโง่เขลามากขนาดไหน ที่วิ่งหนีจากผลแห่งความฟุ่มเฟือยของตัวเอง ดังนั้นข้าจึงไปเยี่ยมเยียนเจ้าหนี้ของข้า และอธิบายให้พวกเขาฟังว่า ข้าไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะจ่ายหนี้คืน ยกเว้นความสามารถในการหาเงิน และข้าตั้งใจจะจ่ายสองในสิบของรายได้ทั้งหมด ปลดหนี้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอและซื่อตรง ข้ามีปัญญาจ่ายได้เท่านี้ ไม่มากไปกว่านี้ ดังนั้นถ้าพวกเขาอดทน เพียงไม่นานข้าก็จะจ่ายหนี้หมด อามา คนที่ข้าคิดว่าเป็นสหายที่ดีที่สุด ด่าว่าข้าอย่างรุนแรง ข้าจากมาด้วยความรู้สึกอับอาย บิเลจิกชาวนา อ้อนวอนให้ข้าจ่ายหนี้เขาก่อนเป็นคนแรก เพราะเขากำลังเดือดร้อนอย่างหนัก ส่วนอันคาฮัต เจ้าของบ้านเช่า ไม่ยอมและยืนกรานว่าเขาจะเล่นงานข้าถ้าไม่รีบจ่ายหนี้เขาให้หมด นอกนั้นที่เหลือเต็มใจยอมรับข้อเสนอของข้า ข้าจึงมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จมากขึ้น ด้วยความเชื่อว่าการจ่ายหนี้คืนเป็นเรื่องง่ายกว่าการหนีหนี้ แม้ข้าไม่อาจทำตามความต้องการของเจ้าหนี้สองสามรายได้ แต่ข้าก็จะจ่ายทุกคนอย่างยุติธรรม แผ่นจารึกหมายเลขสี่ พระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งแล้ว ข้าทำงานหนักด้วยจิตใจที่เป็นอิสระ ภรรยาที่แสนดีของข้า คอยสนับสนุนเจตนารมณ์ที่จะจ่ายหนี้ของข้า เนื่องจากความมุ่งมั่นอันชาญฉลาดของเรา ทำให้ข้าหาเงินในช่วงเดือนที่แล้วได้เป็นเงินสิบเก้าแท่ง จากการซื้ออูฐที่วิ่งเร็วและมีกำลังขาแข็งแรงให้กับเนบาตู ข้าแบ่งเงินจำนวนนี้ตามแผนการที่วางไว้ เก็บหนึ่งในสิบไว้ให้ตัวข้าเอง และแบ่งเจ็ดในสิบให้ภรรยาที่แสนดีไว้ใช้จ่ายในการกินอยู่ ที่เหลือสองในสิบข้าแบ่งให้เจ้าหนี้อย่างยุติธรรมที่สุด เท่าที่จะทำได้ โดยแตกเป็นเหรียญทองแดง ข้าไม่เจออามา แต่ฝากเงินไว้กับภรรยาของเขา บิเลจิกดีใจมากถึงกับจูบมือข้า เท่าอันคาฮัตคนเดียวที่บ่นกระปอดกระแปด และบอกว่าข้าต้องจ่ายหนี้ให้เร็วขึ้น ข้าตอบว่าถ้าข้าได้กินอิ่มและไม่ต้องกลุ้มใจอะไร ข้าจะมีปัญญาคืนหนี้เขาได้เร็วขึ้น คนอื่นๆที่เหลือขอบคุณข้าและกล่าวชมเชยในความพยายามของข้า ดังนั้นพอสิ้นเดือนหนึ่ง หนี้สินของข้าก็ลดลงเป็นเงินเกือบสี่แท่ง และข้ายังมีเงินเก็บไว้ต่างหากอีกสองแท่ง ซึ่งไม่มีใครมีสิทธิ์ทวงได้ ข้าสบายอกสบายใจอย่างไม่เคยรู้สึกมาเป็นเวลานานแล้ว พระจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง ข้าทำงานหนักแต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ข้าซื้ออูฐได้แค่สองสามตัว และได้เงินแค่สิบเอ็ดแท่งเท่านั้น แต่ข้ากับภรรยาที่แสนดี ก็ยังยึดมั่นในแผนการ ถึงแม้ว่าเราจะอดซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ และต้องกินแต่พืชผักสมุนไพร ข้าเก็บหนึ่งในสิบของเงินสิบเอ็ดแท่งไว้อีกครั้ง และกินอยู่กับจำนวนเจ็ดในสิบ ข้าต้องประหลาดใจเมื่ออามาชมเชยเงินที่ข้าใช้หนี้ ถึงแม้จะเพียงน้อยนิด บิเลจิกก็เช่นกัน อันคาฮัตบันดาลโทสะ แต่พอข้าบอกว่าให้คืนส่วนของเขามาถ้าเขาไม่ต้องการ เขาก็เริ่มอ่อนลง เจ้าหนี้ที่เหลือพออกพอใจเหมือนเช่นเคย พระจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง ข้ามีความสุขยิ่งนัก ข้าไปพบอูฐที่ดีมากฝูงหนึ่ง จึงซื้ออูฐที่แข็งแรงมาหลายตัว ข้าสามารถทำเงินแท่งได้ถึงสี่สิบสองแท่ง เดือนนี้ข้ากับภรรยาซื้อรองเท้ากับเสื้อผ้าที่จำเป็นมากๆ และยังได้กินเนื้อสัตว์มากขึ้นด้วย เราจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้ของเราเป็นเงินมากกว่าแปดแท่ง แม้แต่อันคาฮัตก็ยังไม่ทักท้วงอะไร แผนการนี้ยิ่งใหญ่มาก เพราะมันช่วยให้เราหมดหนี้ และมีทรัพย์ไว้เก็บเป็นของเราเอง พระจันทร์เต็มดวงอยู่สามครั้งนับจากครั้งล่าสุดที่ข้าจารึกบนแผ่นดินเหนียวแผ่นนี้ ทุกครั้งข้าจะจ่ายหนึ่งในสิบของรายได้ทั้งหมดให้ตัวเอง ทุกครั้งข้ากับภรรยาที่แสนดีจะกินอยู่ด้วยเงินเจ็ดในสิบส่วน ถึงแม้บางครั้งมันจะยากลำบากมาก และทุกครั้งข้าจะจ่ายหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ เป็นเงินสองในสิบ เวลานี้ในถุงเงินของข้ามีเงินยี่สิบเอ็ดแท่งแล้ว มันทำให้ข้าเชิดหน้าเดินอย่างภาคภูมิใจในหมู่มิตรสหายได้ ภรรยาข้าดูแลบ้านได้ดี และแต่งกายงดงามขึ้น เรามีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน แผนการนี้มีค่าสุดบรรยาย หาไม่แล้วมันคงไม่ทำให้อดีตทาสคนหนึ่ง ได้กลายเป็นบุคคลผู้ทรงเกียรติหรอก แผ่นจารึกหมายเลขห้า พระจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง ข้าจำได้ว่ามันนานมากแล้วนับจากที่ข้าจารึกบนแผ่นดินเหนียว เมื่อครั้งสุดท้าย สิบสองเดือนเต็มๆที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่วันนี้ข้าจะไม่ละเลยการบันทึก เพราะวันนี้ข้ากับภรรยาที่แสนดีจะเลี้ยงฉลองมื้อใหญ่ เพราะความตั้งใจแน่วแน่ของเราได้บรรลุความสำเร็จแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในการไปเยือนเจ้าหนี้ของข้าเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าจะจดจำไปอีกนาน อามาขอร้องให้ข้ายกโทษให้กับคำพูดโหดร้ายของเขา และบอกว่าข้าเป็นหนึ่งในอีกหลายคนที่เขาอยากเป็นมิตรด้วย เฒ่าอันคาฮัตก็ไม่เลวนักเขาพูดว่า ครั้งหนึ่งเจ้าเคยเป็นแค่ก้อนดินเหนียวนิ่มๆ ใครจะบีบและปั้นให้เป็นรูปทรงใดก็ได้ แต่เวลานี้เจ้าเป็นทองสำริดที่สามารถคงไว้ซึ่งเหลี่ยมคม เมื่อใดก็ตามที่เจ้าต้องการเงินหรือทองคำจงมาหาข้า มิใช่เขาเพียงคนเดียวที่นับถือข้า แต่ยังมีอีกหลายคนที่พูดจากับข้าอย่างเคารพยำเกรง ภรรยาที่แสนดีมองหน้าข้าด้วยสายตาปลาบปลื้ม ที่ทำให้ผู้ชายเราเกิดความมั่นใจในตัวเอง แผนการนี้เองที่ทำให้ข้าประสบความสำเร็จ มันทำให้ข้าสามารถจ่ายหนี้ได้หมด และมีเงินทองดังกุ้งกิ้งเต็มถุงเงินของข้า ข้าขอมอบแผนการนี้ให้กับทุกคนที่ปรารถนาจะก้าวไปข้างหน้า เพราะถ้ามันสามารถช่วยให้อดีตทาสคนหนึ่งจ่ายหนี้ได้จนหมด แถมยังมีทองคำในถุงเงินด้วย มันจะไม่ช่วยให้ทุกคนได้เป็นไทแก่ตัวเช่นนั้นหรือ ข้าเองก็ยังไม่ยอมเลิกแผนการนี้เช่นกัน เพราะข้าเชื่อว่าถ้าข้าปฏิบัติต่อไปมันจะทำให้ข้ากลายเป็นคนมั่งคั่ง เรียนศาสตราจารย์ที่นับถือ ถ้าคุณยังขุดซากปรักหักพังของบาบิโลนต่อไป และเจอกับวิญญาณของอดีตพลเมืองของที่นั่น ซึ่งเป็นพ่อค้าอูฐชื่อดาบาซีแล้วล่ะก็ ช่วยทำอะไรให้ผมอย่างเถอะ ช่วยบอกเขาว่าคำจารึกบนแผ่นดินเหนียวเมื่อนานมาแล้วเหล่านั้น ทำให้สามีภรรยาคู่หนึ่งในมหาวิทยาลัยของอังกฤษต้องขอบคุณเขาไปชั่วชีวิต คุณคงจำที่ผมเขียนไว้เมื่อปีก่อนว่า ผมและภรรยาตั้งใจจะทดลองทำตามแผนการของเขาเพื่อปลดหนี้ และในขณะเดียวกันก็มีทองคำดังกุ้งกิ้งในกระเป๋าเงินด้วย คุณคงเดาออกว่าฐานะของเราย่ำแย่แค่ไหน แม้ว่าเราจะพยายามปิดบังไม่ให้เพื่อนฝูงรู้ก็ตาม เรามีความรู้สึกต่ำต้อยอยู่นานหลายปีเพราะหนี้สินเก่าๆที่มีจำนวนมาก และกลุ้มใจแทบแย่ เพราะกลัวว่าเจ้าหนี้บางคนจะเริ่มปูดออกมา จนทำให้เราต้องถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัย เราจ่ายแล้วก็จ่ายทุกๆชิลลิ่งที่สามารถรีดออกจากรายได้ แต่มันก็ยังยากที่จะอยู่รอด หนำซ้ำยังถูกบีบให้ซื้อของเงินเชื่อ ไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหนก็ตาม มันกลายเป็นวงจรชั่วร้ายที่แย่ลงแทนที่จะดีขึ้น การต่อสู้ดิ้นรนของเรามีแต่สิ้นหวัง จะย้ายไปเช่าบ้านถูกกว่าก็ไม่ได้ เพราะเรายังเป็นหนี้เจ้าของบ้านเช่า ดูเหมือนเราไม่สามารถทำอะไรที่จะช่วยให้สถานการณ์ของเราดีขึ้นได้เลย แล้วพ่อค้าอูฐผู้เฒ่าจากบาบิโลนก็ก้าวเข้ามาพร้อมแผนการในการทำสิ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จลุล่วงเช่นกัน เขากระตุ้นเราให้เดินตามระบบของเขา เราทำรายการหนี้สินทั้งหมดของเราและเอามันไปให้เจ้าหนี้ทุกคนดู ผมอธิบายว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะจ่ายหนี้พวกเขาได้ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ ดูจากตัวเลขพวกนี้พวกเขาก็เห็นแล้ว แล้วผมก็อธิบายต่อว่า วิธีเดียวที่ผมจะจ่ายหนี้ได้หมด คือการเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือนของผมมาแบ่งจ่ายหนี้ตามสัดส่วน ซึ่งผมจะสามารถจ่ายหนี้พวกเขาได้หมดในเวลาแค่สองปีกว่าๆ แต่ตอนนี้เราจะขอซื้อของด้วยเงินสด ซึ่งพวกเขาจะได้ผลประโยชน์จากการซื้อเงินสดของเราอีกด้วย พวกเขามีน้ำใจมาก เจ้าของร้านขายของชำซึ่งเป็นคนแก่ที่แสนฉลาด ช่วยพูดให้ทุกคนเห็นด้วย ถ้าคุณจ่ายเงินสดให้กับทุกอย่างที่คุณซื้อ แล้วจ่ายบางส่วนของที่คุณเป็นหนี้ มันก็ยังดีกว่าที่ผ่านมา เพราะคุณไม่ได้จ่ายหนี้เลยสามปีมาแล้ว ในที่สุดผมก็ขอให้เจ้าหนี้ทุกคนเซ็นชื่อในสัญญาว่าจะไม่รบกวนเรา ตราบใดที่เราจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราอย่างสม่ำเสมอ แล้วเราก็เริ่มวางแผนการกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไร เราตั้งใจแน่วแน่จะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ต่างหาก แค่คิดถึงเงินและทองคำเราก็ตื่นเต้นแล้ว มันเปรียบเสมือนการผจญภัยเพื่อการเปลี่ยนแปลง เราสนุกกับการคิดแบบโน้นแบบนี้ กับการใช้ชีวิตอย่างสบายๆด้วยเงินที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นด้วยการหาบ้านเช่าในราคาที่ถูกลง ต่อมาก็เริ่มงดชายี่ห้อโปรด และต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าบ่อยครั้งแค่ไหนที่เราสามารถซื้อชาคุณภาพเหนือกว่าในราคาที่ถูกกว่า เรื่องมันยาวเกินกว่าจะเขียนเป็นจดหมายฉบับเดียวได้ เอาเป็นว่ามันไม่ได้ปฏิบัติยากเย็นอะไรก็แล้วกัน เราทำสำเร็จและมีความสุขมาก รู้สึกโล่งอกเหลือเกินที่มันช่วยให้เรื่องของเราเข้าที่เข้าทาง จนเราไม่ต้องถูกหนี้สินเก่าๆตามล้างตามเช็ดอีกต่อไป แต่ผมต้องไม่ลืมบอกคุณถึงเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเก็บไว้ เราเก็บมันมาได้พักหนึ่งแล้ว อย่าเพิ่งหัวเราะครับ มันสนุกมากจริงๆ ที่ได้เริ่มเก็บสะสมเงินที่ไม่อยากใช้จ่าย การเก็บสะสมเงินมันสนุกกว่าการใช้เงินเยอะเลยครับ หลังจากที่เราเก็บเงินจนพอใจแล้ว เราก็พบวิธีใช้มันให้เกิดผลกำไร เราเอามันไปลงทุนในกิจการที่เราจ่ายได้ ด้วยเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทุกเดือน ปรากฏว่ามันเป็นส่วนที่น่าพอใจที่สุดในชีวิตใหม่ของเรา และเป็นสิ่งแรกที่เราจ่ายด้วยเช็คของผม เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยอย่างที่สุด เมื่อได้รู้ว่าเงินลงทุนของเรากำลังงอกเงยอย่างสม่ำเสมอ กว่าเราจะเกษียณมันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียว ใหญ่พอที่จะเลี้ยงดูเราไปตลอดชีวิต ทั้งหมดนี้เขียนด้วยเช็คเล่มเดิมของผม ไม่น่าเชื่อแต่ก็เป็นความจริง หนี้สินทั้งหมดของเราค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเงินลงทุนของเราก็เพิ่มพูนมากขึ้น หนำซ้ำการเงินของเรายังดีขึ้นกว่าแต่ก่อนด้วย ใครจะเชื่อว่าผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันมากขนาดนี้ ระหว่างการปฏิบัติตามแผนการด้านการเงินกับการลอยละล่องไปเรื่อยๆ ปลายปีหน้าเมื่อเราหมดหนี้แล้วเราจะมีเงินลงทุนมากขึ้นไปอีก นอกเหนือจากการเดินทางท่องเที่ยว เราตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมให้ค่าใช้จ่ายในการครองชีพของเราสูงเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด เวลานี้คุณคงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมเราจึงอยากขอบคุณเป็นการส่วนตัวต่อผู้เฒ่าเจ้าของแผนการที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากนรกบนดิน เขารู้ เขาผ่านมันมาหมดแล้ว เขาอยากให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์จากประสบการณ์อันขมขื่นของเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงยอมสละเวลานั่งจารึกข้อความของเขาบนแผ่นดินเหนียว เป็นเวลาหลายๆชั่วโมง เขามีข้อความที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงสำหรับเพื่อนมนุษย์ทุกข์ยาก เป็นข้อความที่สำคัญมากถึงขนาดที่ว่า แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมาถึง ห้าพัน ปีแล้วก็ตาม มันก็ยังโผล่ขึ้นมาจากซากปรักหักพังของบาบิโลน โดยคงไว้ซึ่งความเป็นจริงและความสำคัญมาก เท่ากับวันที่มันถูกฝังลงไป ขอแสดงความนับถือ อัลเฟรด เอส ชูบิวรี คณะโบราณคดี จบบทที่เก้า